มาลีหลุยอีตามาลีหลุยอีตาจำชื่อนี้กันไว้ให้ดีๆนะครับเพราะเธอคือโค้ชหญิงคนแรกในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันครับและนี่ก็คือเรื่องเท่ๆนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสโมสรอย่างยูนิโอนเบอร์ลินนะครับสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับภายใต้การทำทีมของอูดฟิชเชอร์นะครับได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ได้ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลายเป็นว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ดีนะครับเลยทำให้ตอนนี้นะครับพวกเขาต้องปลดทางอูดฟิชเชอร์ออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากการแยกทางกับอูดฟิชเชอร์นะครับทำให้ยูเนียนเบอร์ลินตอนนี้นะครับต้องหากุนซือคนใหม่นะครับมาทำหน้าที่แทนอูดฟิชเชอร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้พวกเขายังหากุนซือคนใหม่ยังไม่ได้ก็เลยทำให้เขาต้องให้ทางฝั่งของมาโกโกรเตอร์นะครับเป็นโค้ชทีมรุ่นอายุไม่เกิน19ปีมารับงานคุมทีมแทนชั่วคราวก่อนละครับ และสิ่งที่ฮือฮามากๆครับผู้ช่วยนะครับของทางมาโกโกรเตอร์นะครับก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้แหละครับมารีหลุยอีต้านะครับก็จะมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอย่างมาโกโกรเตอร์นะครับนั่นหมายความว่าเธอจะเป็นโค้ชคนแรกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับ โดยทั้งโกรเตอร์นะครับแล้วก็มารีหลุยอีต้านะครับก็จะทำงานร่วมกันนะครับจนกว่ายูเนียนเบอร์ลินจะสามารถสรรหากุนซือคนใหม่มาแทนที่ของอูดฟิชเชอร์ได้ล่ะครับ แน่นอนแล้วครับสำหรับการแต่งตั้งมารีหลุยอีต้าในครั้งนี้นะครับถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเลยครับที่ซุ้มม้านั่งสำรองในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ทางยูเนียนเบอร์ลินจะเจอกับเอาบวกจะมีผู้หญิงคนแรกครับที่ไปนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองในสนามติดขอบสนามเลยครับโอ้โหโคตรเท่เท่สุดๆเลยครับมารีหลุยอีต้าครับ สำหรับทางมารีหลุยอีต้านะครับเธอก็ทำงานร่วมกับทางโกรเตอร์นะครับมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2023 แล้วนะครับก็ถือว่าทำงานร่วมกันมาหลายเดือนพอสมควรแล้วครับก็ต้องมารอดูแล้วครับกุนซือขัดตาทัพนะครับอย่างโกรเตอร์และมีผู้ช่วยอย่างมารีหลุยอีต้านะครับจะทำให้สถานการณ์ของยูเนียนเบอร์ลินกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งได้หรือเปล่าครับก็ต้องมาตามดูกันแล้วครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับรู้สึกเท่เหมือนกับผมไหมครับโอ้โหผู้หญิงคนนี้โคตรเท่เหลือเกินนะครับแล้วเราก็อยากจะเห็นมากๆครับผู้หญิงที่นั่งคุมทีมสั่งเกมผู้ชายอยู่ข้างสนามนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่เป็นมิติใหม่เลยครับของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ